รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับเดียนี่อาร์เดียนีหะยีดาลี กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปค้นพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ แน่นอนค่ะว่าในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองปาตานีกันต่อเลยนะคะ ซึ่งในตอนนี้ค่ะเราก็ได้เดินทางมาถึงจุดกำเนิดของเมืองมะละกากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับฟังจากดรสุเนศมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าเมืองมะละกาจะมีความสำคัญอย่างไร และมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง เราจะไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
หากเราย้อนกลับไปจากประเด็นที่มิติใหม่ปลายด้ามขวานได้นำเสนอนั้น จะเห็นได้ว่าเรื่องราวในอดีตของปัตตานีจะมีความเกี่ยวโยงกับพื้นที่อื่นๆในบริเวณคาบสมุทรมลายู และเช่นเดียวกันค่ะ เนื้อหาในครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ นั่นก็คือเมืองมะละกาในอดีตค่ะ
การเกิดขึ้นของมะละกานั้นเนี่ย มันสัมพันธ์กับการสลายตัวลง ของอาณาจักรศรีวิชัย พระเจ้าปรเมศวรเนี่ยก็พยายามจะหาคล้ายๆกับศูนย์กลางใหม่ที่ดึงดูดพ่อค้าเข้ามาที่ไม่แพ้กับศรีวิชัย ก็เห็นว่ามะละกาเนี่ยเป็นชัยภูมิที่ดี มันตั้งอยู่ ตรงช่องแคบมะละกา เรือสินค้าที่จะจากมหาสมุทรอินเดีย ทะเลอันดามัน ผ่านไปสู่ทะเลจีนใต้เนี่ย ต้องผ่านมะละกาจึงกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้านานาชาติที่โดดเด่นและสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จนมาถึงในตอนนี้เราได้เห็นว่าเมืองมะละกา ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของการค้าในคาบสมุทรมลายู ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของสยามในอดีต ปัตตานีจึงเป็นเมืองที่มีส่วนสำคัญต่อสยามในประเด็นดังกล่าว และบทบาทของปัตตานีกับเรื่องนี้ในอดีตจะเป็นอย่างไรนั้น ดร.สุเนศ ชุตินทรานนท์มีคำตอบในเรื่องนี้ค่ะ
มะละกานั้นเนี่ยก็จะต้องเผชิญกับคู่แข่งส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นคู่แข่ง ที่เป็นพวกเมืองท่าค้าขายด้วยกัน และที่สำคัญที่สุดเลยคืออยุธยา ปรากฏหลักฐานในพระราชพงศาวดารอยุธยาก็ดี หรือหลักฐานในพงศาวดารของมะละกาก็ดีว่าอยุธยาเนี่ยจะพยายามรุกรานมะละกา ถ้าเราจะดูเส้นทางที่อยุธยาจะเข้ามาข่มขู่มะละกาหรืออะไรก็ดีเนี่ยลงมาในทางบกก็ต้องผ่าน ปัตตานี เหมือนเกตเวย์ที่จะเปิดเข้าสู่คาบสมุทรมาลายู ปัตตานีในฐานะที่เป็นเมืองท่าการค้าที่แข่งกันกับมะละกาด้วย และขณะเดียวกันปัตตานีนั้นเนี่ยก็เป็นประหนึ่งคล้ายๆกับเมืองประเทศราชของอยุธยาที่จะเป็นสะพานทำให้อยุธยาเนี่ยขยายอิทธิพลลงมาที่มะละกาได้ด้วยครับ
ถึงแม้ว่าเรื่องราวในอดีตจะผ่านพ้นไปนานเพียงไร แต่บทจารึกจากหน้าประวัติศาสตร์ก็จะทำให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ทำความเข้าใจถึงความสำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะนำประโยชน์จากข้อเรียนรู้เหล่านั้นมาพัฒนาสังคม และบ้านเมืองในปัจจุบันต่อไป
ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวจุดกำเนิดของเมืองมะละกา และความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับปาตานี ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ในครั้งหน้าค่ะ มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน จะพาทุกคนไปเปิดมิติใหม่ๆณที่แห่งไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะคะ กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ